ได้อยู่ประมาณแปดโลเขาว่า เต็มที่มัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีคุณพี่ สวัสดีครับ อันนี้ข้างพี่กัดอยู่บ้านหยังกับพี่
เข้ามาแซง
คำนาแซงอันนี้ป้านี่ผมเคยมาอยู่เนาะ เคยมาทายเทีนึงอยู่เลยครับพี่น้อง
แม่น
อันนี้คือ อันนี้มันได้จักเดือนกับพี่นี่ป้านี่
ป้าได้สองเดือน
สองเดือน สองเดือน ปกติธรรมดาว่าถึงสามเดือนครับที่ว่าไปแล้วละอ่าประมาณแปดสิบห้ามื้อ
แม่น
เก็บครับ อันนี้ได้
สองเดือน
นี่ครับมาเบิ่งลูก อันนี้สุดสุดสูงสุดคือคือได้จากโลครับพี่นี่
แปดโลสิบโลนี่นะ ประมาณ
บ่ต่ำก็แปดโลครับ แต่แต่ละลูกแต่ละหน่วยบักเอือครับนี่ ฟักทองนี่ครับโอ้ย ขึ้นเบิ่งก็แล้วครับ สิบลูกนี่ก็เอาเอาต่ำๆก็คือแปดสิบโลครับ เอาสิบลูกร้อยโลนี่แปดร้อย เมื่อตันหนึ่งบ่หลายเด้ครับ <laughs> ตันหนึ่งบ่หลายเด้เนาะพี่เนาะ เออเฮาขึ้นรถแล้วนี่ตันหนึ่งก็มันหนักเด้ครับบักเอือนี่ครับ
ของอย่างพร้อมกัน
โอ้นี่พร้อมกันสองแปลงนี่ อืม
ครับ
อันอันแปลงนี่มัน <coughs> ใส่ลงไปเบิ่งดูครับนี่ แต่ว่าอันช่วงช่วงนี้เขาให้น้ำดูป่ะครับนี่
น้ำรู้เดี๋ยวเอาน้ำหลายครับ
โอ้ช่วงง่ายๆเนี่ย
แม่นไม่นั่งหายน้ำเร่งน้ำแต่บ่เร่งน้ำเห็นบอลจะมีหน่วยเดียวหน่วย
นี่ครับ โอ้
น้ำน้ำมันมันก็มีน้ำอยู่แต่ว่ามันมันมันหงนะมัน
มันโอ้มันห่วงมันเป็นบวกว่าใช่ไง
แม่นแม่นแม่น
มันเป็นบวกภาษาพื้นบ้านเฮานี่ครับ
ที่เฮาบ่
อันนี้มันได้ยุบยกสองเดือนนะพี่เนาะ
แม่น
สองเดือนนี่มัน กะประมาณที่ได้จักโลนี่หน่วยนี่
แต่ละหมู่ ว่าแปดโลถึงสิบโลมันว่า
อือรุ่นเนี่ย
เต็มที่นะครับ
อันเต็มที่แต่ว่าอันนี้ก็อยู่กับผู้เลี้ยงผู้เฮ็ดเนาะ อยู่กับผู้เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดดีก็ได้หลายครับ
อันนี้ก็ได้สิบสี่โล
โอ้สิบสี่โลก็มี
แม่น
แต่ละหน่วยเนี่ย
แต่ละหน่วย
ป้าสิบสี่โล <laughs> แบกบ่ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย จำพ่อผมเห็นอันผมเห็นเขาเจ้าเอาขึ้นไหมครับเอาขึ้นเวลาเอาขึ้นรถแบกก็จะอุ้มว่าจะโอ้ อุ้มเอามืออุ้มแบบนั้นครับพี่ โอ้ ครับ อันนี้หน่วยเนี่ยหน่วยน้อยนี่แซมก็มี
ว่ามันบ่เตะดอกมันตลาดอ่านี่มันก็สิได้เครือละหน่วย
โอ้ซุ่มนี่เนาะ
แม่นสิได้เครือละหน่วย
เออพ่อพ่อเก็บซุ่มนี่แล้วก็จะมี
แม่น
ซุ่มแซมใหม่ออกมาอีกครับ
แม่น มันสิจับอยู่ซุ่มน้อยๆ
อันนี้อีกประมาณบ่ถึงเดือนนะครับได้เก็บนี่
บ่
บ่ถึงเดือน อันคือว่าพ่อค้าเพิ่นสิมาสั่งมาจองไว้แล้ว ครับ จองไว้แล้วครับ <coughs> คันเฮาดูแลดีเฮาได้หลายก็ได้หลายเนาะ
แม่น
เพิ่นเหมาเลยเด้ครับเพิ่นบ่ได้ซื้อเป็นโลเป็นนั่นเด้ มีแต่ได้เอาให้หมดนะครับ
มาดูแลเฮ็ดน้ำหนักได้เฮ็ดหน่วยได้
อืม
เขาเจ้าก็มา
ช่วงนี้เฮาได้ใส่ยาใส่หยังบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ครับ
บ่บ่ปุ๋ยใส่อยู่
บ่ปุ๋ยใส่อยู่แต่ว่ายาบ่เล่น
ปุ๋ยเฮาใส่แม่นแม่น ปุ๋ยเฮาสิใส่เรื่อยๆ
เว้น เพราะช่วงนี้มันมันปลอด
ใส่บางๆใส่บางๆใส่บางๆใส่เรื่อยๆแม่น
อืม ปลอดแมลงปลอดหยังแล้วอะเถาะ
สามสี่มื้ออาทิตย์หนึ่งจั่งซี้เราใส่ใส่แต่ว่าใส่บางๆใส่เอาหมากมันนะใส่เอา
อืม ใส่เอาหมากมัน
แม่นใส่เอาน้ำหนักมัน
เอาน้ำหนัก ครับแต่ว่าซุ่มซุ่มหมากน้อยหมากหยังมันนี่มันได้เกี่ยวกันบ่
ช่วงเรา บ่บ่บ่มันสลัดถิ่มบ่ได้เกี่ยวถ้ามัน
บ่ได้ โอ้เฮาสละทิ่มแล้ว
แม่นถ้ามันมีจั่งซี้นี่
อืม
แม่นสิมามีอีกหน่วยหนึ่งอยู่ปลายมันก็สลัดน้องมันถิ่มสลัดหน่วยอื่น
อืม
มันมันบ่มันบ่มันสิได้เทื่อละหน่วยละหน่วยละหน่วยเครือละหน่วยละหน่วยจั่งซี้เห็นบ่ผมผมเศษมันออก
อ๋อ ครับ โอ้ อืม
มื้อเช้านี้มาก็เลยย่างลงมาก็เอา
ครับ
เอาเกี่ยวเอาเอามีดตัดออก
ช่วงช่วงใดก็พี่เฮาเฮาผสมเกสรช่วงนี้บ่บ่บ่ต้องบ่เป็นนั่นแล้วเนาะ
แล้วแล้ว
แล้วเลยเนาะผ่านมาแล้วครับ
เช้ามือมื้อคืนนี่ล่ะบ่กันเช้ามื้อคืน
อืม
หยุดมื้อคืนนี่ดิให้นี่
ครับ เอออันนี้มาแปลงอันนี้แปลงน้อยครับนี่
แปลงน้อยจักหน่อย
แปลงเริ่มแรก กับบ่แรกปานใดแต่ก็เริ่มเป็นหน่วยเป็นหมากกำลังเหลี่ยมอ่องมองแงงครับ อันนี้ได้ประมาณเดือนบ่ครับ
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่านี่ครับ
อืมเดือนกว่า สิสมประมาณ
อืม นี่ครับ
เจ็ดมื้อ
เดือนกว่า อันนี้ถ้าเป็นหน่วยเป็นหมากจังซี่ข้าวเดียวมันบ่เพียงไง
แม่น
เอออ้นต้นอ้นต้นขึ้นแล้วครับ จะเป็นหน่วยเป็นหมากจังซี่แหละครับ
อีกประมาณ
นี่บ่เพิ่นเอิ้นว่าบาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง <laughs> คันข่อยได้เป็นหน่วยแล้วบาฟ้าไว้ข้อยก็บ่ฟัง มีแต่ข่อยสิใหญ่แม่นบ่เพิ่นว่า โอ้ย ช่วงนี้เฮาก็มีแต่ให้ปุ๋ยปุ๋ยหมากเนาะครับ
แม่น
ปุ๋ยหมากคือสูตรที่หาคือกันกับปุ๋ยเฮาใส่เข้าล่ะครับพี่น้อง
หาที่หา
เอาปุ๋ยใส่อันเดียวกันบ่กับใส่เข้า
แม่น
อืมแต่ว่ายูเรียบ่ต้องคือจังได
ผู้เดียวบ่ต้องนะ
เอ อ ยูเรียบ่ต้องเบิ่งเด้อครับ กะประมาณเบิ่งเด้อพี่ ไร่หนึ่งเขาสิได้หลายปานใดหึ จักตัน
อุ้ยผมก็
ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดไหม
มันมันมันก็คำนวณบ่ออกมันเป็นลางปีมันลางปีมันก็จับหลายลางปีมันก็จับน้อย
คำนวณ อืม อืม
ลางปีก็
แต่ว่าสูงสุดก็คือได้
แปดตัน
แปดตันต่อไร่ครับ ราคาเด้พี่ ปกติราคาต่ำสุดหรือว่าสูงสุดจังซี่ครับ
ก็คือสองสามปีหมู่เขาต่ำสุดก็อยู่หกบาท
หกบาท หกบาทตันหนึ่งก็คือหกพัน
หกหกบาทสามบาท เจ็ดบาทสี่บาท
แต่ว่าต่ำสุดก็คือบ่ต่ำกว่าสี่บาท ครับสี่บาทก็ถือว่าโอเคแล้วแม่นบ่ครับ โอเคแล้ว ครับมันบ่ได้ลำลีลำไรบ่ได้เฮ็ดหลายขั้นหลายตอนคือจังเขาเนาะพี่เนาะ เขาเฮานี่โอ้ยส่วนสิได้มาเป็นเม็ดเป็นห่วงเป็นโอ้ย ครับ ลำลีลำไรเติบอยู่เด้เขาส่วนสิได้ เออเดี๋ยวก็ขาดน้ำเดี๋ยวก็บ่พอปุ๋ยพอปานนี้อันนี้คือเฮ็ดเฮาเฮ็ดได้เนาะน้ำเฮาก็แม่นน้ำเฮาเอาเฮ็ดเอาเอง
อยู่นี่มีแต่ ดูแลน้ำนี่ล่ะน้ำ
น้ำเพียงพอ
แม่น
ปุ๋ยกันได้ปุ๋ยใส่หลายก็ได้หลาย แม่นบ่เพีย
แม่น
บ่ว่าแต่อีหยังดอก
ปุ๋ยก็ใส่หลายหลายคือปุ๋ยปุ๋ยหมากคือเขาใส่เอาน้ำหนักมัน
เออ
เมื่อคืนนี่คุยกับอ้ายอ้ายแล้วว่าสามมื้อใส่เทื่อหนึ่งแต่ว่าอย่าใส่หลายแล้วว่า
อ๋อ
ใส่ไปเรื่อยๆอ้อยมันไปเรื่อยๆแล้วว่าอย่าให้มันขาดอย่าให้มันขาดปุ๋ย
ครับ อ๋อ การซุ่มดอกซุ่มนั่นเป็นกำลังสิเป็นหน่วยออกมาตอนนี้
ฟาง เป็นมันก็บ่จับหรอกมันมันเริ่มจับหน่วยมัน
แต่ว่าแต่ว่าอันอันซุ่มซุ่มจับแล้วคือที่เห็นมานะครับ
แม่นแม่นมันก็สลัดนี่เห็นบ่
แต่ว่าที่ที่ตามที่เห็นนี่คือโอเคแล้วครับ
แม่นนี่แต่กี้มันมันมันจับหรอก
นี่ครับ นะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง
แม่นหน่วยอื่นขึ้นมันก็ มันก็บ่บ่จับหรอกหน่วยอื่น มันก็สลัดคือเก่า
หน่วยใหญ่หน่วยงาม
แม่น
โอ้ยบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ เบิ่งเอารถแสงตะเวนงามหลาย กลางฮ้อนแต่ได้แหละครับผู้ไทยนี่ก็ได้แปรตายแล้วเด้อนี่ <laughs> งามอยู่แล้วผู้งาม ทัดบ้านนั่นก็แม่นป้าเขาแม่นของเฮาบ่พี่
ของน้อง
โอ้ของน้องบ่ครับ แต่ว่าใบซุ่มโอ้ซุ่มนี่มันแก่แล้วตัวนี้พี่เห็นบ่
แม่นมันของของ
เออสังสังเกตเบิ่งใบแล้วก็อันนี้เพิ่นเก็บแล้วบ่นี่
ย่างย่าง
ยังเนาะ
ดินมันก็คนละดินตัวนี้มันเป็นดินทราย
อืม เอออันนี้อันนี้พ่อเก็บ พ่อ
ย่างย่าง
ยังเนาะ
ย่าง
ดิน
มันยัง
โอ้อันนี้คันเป็นดินใต้มันจะมีมีลักษณะแบบนี้ใบ
แม่นแม่น สิเป็นแนวนี้
โอ้แต่ว่าหังบ่เป็นหยังบ่เถอะ
แม่นบ่เป็นหยัง
เออใบสีออกสีเหลืองสีบ่แม่นตายบ่แม่นนั่นเด้ครับบ่แม่นง่อมครับคือปกติครับ
อ่า เป็นดินทรายมันก็มันจะออกสีนี้
ครับ
ออกสีนี้ผลก็
อืม
เป็นสี
ครับ
สีก็บ่ดำแห้งเพิ่นนี่นี่นี่สีผลเพิ่นถ้าเป็นดินทราย
อืม
มันเหลื่อม
ลงทุนหลายปานใดพี่เอาคำนวณเบิ่งกันไร่หนึ่ง คำนวณเบิ่งกันนะครับ ทุนเฉพาะทุนเด้ครับ
ผม ประมาณไร่ละหมื่นนี่ล่ะ
ไร่ละหมื่นเอาครับบัดนี้เอาอย่างต่ำสุดคือได้แปดตันครับ ต่อไร่เด้ครับเอาแปดตันครับสมมติว่าโลละเอาเฮาก็คิดราคาแค่ห้าบาทนะพี่เนาะ อัตันละห้าพันนี่ครับแปดตันคือสี่หมื่นครับ แต่ว่าช่วงระยะที่เฮาเฮ็ดนี่แค่สามเดือนเด้ครับพี่น้องบักเอือนี่แต่ว่าอย่าป๋าถิ่มเด้ครับ อย่าป๋าอย่าปล่อยป๋าบ่ได้แต่ละมื้อนี่ครับ
แต่ละมื้อ
ยามขึ้นก็บ่ได้อยู่ได้นอนเด้ครับคุ้มเสื้อให้เพิ่นอยู่นี่เฮ็ดบุญ <laughs> เฮ็ดบุญเด้ครับผู้นี้บักอือนี่ <laughs> บุญหลายซะเด้
มีขึ้นคุ้มเซิง
พูดแล้วครับเบิ่งหน่วยโอ้ยนี่ครับ ครับมองมองแม่งๆนี่ครับ
กำลัง กำลังสมพร้อมกันกับไร่นั่น
โอ้ ที่
ว่าส่วนนี้ จะปลูกรุ่น
เอาผสมพร้อมกันกับไฮรุ่มนั่น
แม่นถ้าเป็นตัวนั้นตัวนี้แปลงใหญ่มันน้อยตัว
แต่ว่าอันนี้อายุอายุหลายกว่า
แม่น
อายุหลายกว่าครับผสมพร้อมกันก็ได้ โอ้ยงามอ่อนซ้อนผมจะว่าอยากหนีพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเลยครับ คุณ ทัดมานี่ก็แม่นเข่าครับพี่น้องกูล่ะ อันนี้มันเข่าเจ้าของเข่าเหนียวนี่
เขาเจ้าเพิ่น
โอ้ เจ้า น้ำก็น้ำมันเสมอเท่าเลยเนาะ ผมไม่ชวนประท่านนะครับน้ำเสมอทั้งธรรมดานี่ โอ้ยงามครับ กายไปกายมาผู้ใดก็งวกวังอ่อนซ่อนหลายเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดปีที่แรกเลยครับพี่น้องนี่แต่งสุดยอดเลยครับ คือว่าขนาดเพิ่นเฮ็ดไปน้ำศึกษาไปน้ำได้ครับ
ตานั่นแล้วถามหมู่แนะนำหมู่
อืม หาว่าลองผิดลองถูกอยู่แต่หังมีแต่ลองถูกหมด เพิ่นเฮ็ด <laughs> นี่บ่เพิ่นว่าโศกไผสิ้นมัน
ลองคิดลองหมู่ว่าได้แซ่บได้
โอ้ยพูดแล้วครับ
เฮ็ดมันแน่มันสิได้หรือบ่ได้
ครับ แต่ว่าที่เห็นเห็นนี่เขาเห็นแล้วล่ะว่ามันได้ ที่เห็นหน่วยเห็นหมากออกมานี่ครับหูจักแล้วว่าได้ได้ครับ เพียงแต่ว่าหน่วยบ่ทันได้ใหญ่เพียงแต่ว่าอายุบ่ทันได้พอแค่นั้นแหละครับ
เขาสิเฮ็ดน้ำหนักได้
เอ่อน้ำหนักเขาบัดนี้คือมีอย่างเดียวคือเขาเฮ็ดน้ำหนักนะพี่เนาะ
แม่น
เอามานี่พี่บัดนี้อ่าขอบคุณหลายๆครับพี่บัดนี้บัดนี้เขาจะจบคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ